พระธาตุไตรภูมิวัดมหาชัย เป็นพระธาตุที่เก็บอัฐิธาตุของเจ้าปางคำ ซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์เจ้านครเชียงรุ้งแสนหวีฟ้า12ปันนา ได้หนีภัยสงครามลงมาเพิงบรมโพธิสมภาร ในสมเด็จพระเจ้าสุริยวงศาธรรมิกราช พระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรล้านช้างเวียงจันทร์ มีพระมเหสีเป็นพระราชนัดดา ในสมเด็จพระเจ้าสุริยวงศาธรรมิกราช และเจ้าปางคำ เป็นนักประพันธ์เอกแห่งกรุงศรีสัตนาคณหุตแห่งเวียงจันทร์ ในปีพ.ศ. 2193 ในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าสุริยวงศาธรรมิกราช ถือกันว่าเป็นยุคแห่งความเจริญรุ่งเรืองด้วยสถาปัตยกรรม อักษรศาสตร์ ศิลปะแขนงต่างๆ ตลอดจนการค้าขายกับต่างชาติ เจ้าปางคำ เป็นเจ้าเมืองนครเขื่อนขันธ์กาบแก้วบัวบาน ซึ่งอยู่ในประเทศไทยในปัจจุบันนี้คือจังหวัดหนองบัวลำภู ท่านเป็นนักปกครอง เป็นนักอักษรศาสตร์ เป็นผู้วางรากฐานการเมืองการปกครอง และออกกฎหมายลักษณะการปกครอง กำหนดธรรมเนียมปฏิบัติในการอยู่ร่วมกันของคนในสังคม คุณูปการอันนี้กลายมาเป็นมรดกตกทอดทางวัฒนธรรม ที่เรียกว่าฮีตคอง อันเป็นธรรมนูญชีวิตของคนอีสาน คนลาว ที่ถือปฏิบัติกันมาตราบจนถึงปัจจุบันนี้ คือฮีต12 คอง14 ดังกฎหมายโบราณเมืองหนองบัวลำภู และเจ้าปางคำมีผลงานการประพันธ์ การแต่งวรรณกรรมมากกว่า50เรื่อง เช่น สารลึบพระสูร สังสินไส้ พระลักษณ์พระราม หัวละหมาน หรือหนุมาน พระกึดพระพาน ท้าวคูลู่นางอัว ท้าวกำกาดำ เจ้าปางคำเป็นบุคคลแรกที่จารึกประดิษฐ์อักษรอีสานโบราณ หรืออักษรลาวโบราณ หรืออักษรไทยน้อยในวรรณกรรมเรื่องสังสินไส้ จึงกล่าวได้ว่าเจ้าปางคำเป็นมหาปราชญ์นักปกครอง และเจ้าปางคำ ยังเป็นผู้มีความชำนาญในด้านการของสร้าง เห็นได้จากการเดินทางไปถึงเมืองจำปาสัก สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว จากหลักฐานพงศาวดารจำปาสัก ฉบับพระยามหาอำมาตย์ธิบดี ประชุมพงศาวดารภาคที่70 ศักราช 1003 ปีมะเสง ตรีศก ตรงกับปีพ.ศ. 2185 ซึ่งกองเนินดินนี้ เป็นพระธาตุเก่าแก่ ที่เก็บอัฐิธาตุของเจ้าปางคำ เจ้าพระตา และเจ้าเมือง คนต่อๆมา และเหล่าทหาร ที่ได้ร่วมรบกันกับเจ้าพระวอพระตา ครั้งเมื่อเจ้าสิริบุญสารกษัตริย์ แห่งนครเวียงจันทร์ได้ยกมาตีเมืองนครเขื่อนขันธ์กาบแก้วบัวบานแตก ก็ได้รวบรวมอัฐิธาตุเอามาไว้นำกันในกองเนินดินนี้ ซึ่งต่อมาก็ได้พังทลายลง ก็ได้สร้าง พระธาตุขึ้นมาใหม่องค์สีขาวที่เฮาเห็นอยู่นี่ คือพระธาตุไตรภูมิ วัดมหาชัย ตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ จึงถ้าผู้ใดอยากมาเห็น อยากมากราบไหว้ระลึกถึงคุณูปการ ของเจ้าปางคำผู้วางรากฐาน ฮีต12 คอง14ในการดำเนินชีวิต เป็นธรรมนูญชีวิต ของคนลาวของคนอีสาน ก็สามารถ มากันได้นะครับที่วัดมหาชัย ซึ่งจะกล่าวได้ว่าเจ้าปางคำเป็นพระบิดาของพระวอพระตา เป็นปู่ของเจ้าคำผงหรือพระปทุมราชวงศา เจ้าเมืองอุบลราชธานีคนแรก แล้วก็เป็นบรรพบุรุษของเจ้าเมืองหลายๆเมืองในภาคอีสาน นะครับ นี่คือประวัติโดยย่อของเจ้าปางคำ เชื้อพระวงศ์เจ้านครเชียงรุ้งแสนหวีฟ้า12ปันนา ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีของคนลาวของคนอีสาน ก็จะได้รับวัฒนธรรม จากเมือง12ปันนาแสนหวีฟ้า เมืองศรีสัตนาคณหุต ล้านช้างเวียงจันทร์ จะเป็นศิลปะและการปกครอง แบบฮีต12 คอง14นะครับจะเป็นประเพณีคือกันนะครับพี่น้อง ฝากติดตามคลิปของวิทย์ภูดินได้ในคลิปต่อๆไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจวิทย์ภูดินนำนะครับ ครับสวัสดีครับ